ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี เพราะน้ำดื่มสิงห์เก็บคุณค่าดีๆจากแร่ธาตุในน้ำเปล่าไม่ให้หายไป ดื่มดูจะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายคือน้ำก็น่าจะเลือกน้ำที่จะดื่มกันให้ดีอย่างน้ำดื่มสิงห์ที่เก็บคุณค่าดีๆในน้ำเปล่าไม่ให้หายไป ดื่มดู จะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ น้ำดื่มที่ดีต้องมีค่า พี เอช ที่ใช่ เพื่อช่วยรักษาความสมดุลในร่างกาย แบบน้ำดื่มสิงห์นี่แหละ ดื่มดูจะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ ดื่มน้ำเปล่าทุกวันดูดีแล้วก็ต้องดูดีๆด้วยว่ามี Smart Micro Filter ที่เก็บคุณค่าดีๆจากแร่ธาตุในน้ำเปล่าไม่ให้หายไป ดื่มดูจะรู้ว่าใช่น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
อากาศร้อนแบบนี้ดื่มน้ำหรือยังครับ มาเติมความสดชื่นด้วยน้ำดื่มสิงห์ที่ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter แค่ดื่มดูก็รู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ ต่อให้ดื่มจนหมด น้ำดื่มสิงห์ก็ยังไม่หมดคุณค่า
เพราะขวดนี้ผลิตจากพลาสติก พี อี ที หนึ่ง ที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดื่มหมดแล้วอย่าลืมแยกไปรีไซเคิลนะครับ
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์